แห่งชาติประจำปี 2563 ณ สนามกีฬาเมืองหลักภาคใต้ ท่านประธานยังอยู่บนเวทีนะครับลำดับต่อไป
พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชย้ำให้นักกีฬาทั้งหลายมีวินัยตลอดเวลาที่ดีนั้นต้องให้ความสนใจในการฝึกซ้อมธันวาคม 2510 วันที่ 16 ธันวาคม 2510 จากเหตุการณ์นี้ต่อมาคณะรัฐมนตรีจึงมีมติ
คณะกรรมการจัดกิจกรรม วันกีฬาแห่งชาติพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
2มณฑลทหารบก 6สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา นายแพทย์อุทิศศักดิ์ 7สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา นายกฤษกันชัย
ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 4 ท่านผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมในกิจกรรมได้รับการยอมรับจากองค์การระดับโลกคือโอลิมปิกสากล
ว่าหมุนเลย เหยียบหน้าไป เออ ไป อีกทีเดียว เปลี่ยนท่าต่อไป ยกขาไป เหงื่อออกหรือยัง
มาจากควนเนียงนุ่นจากรัตภูมินุ่นจากนามอมนุ่นจากสงขลาก็มานี่โอ้มาสะเดาก็มาโอ้มากันทั่วโอ้โหนุ่นนุ่นนุ่นศิษย์เก่าควนเนียงก็มาโอ้มากันเยอะนั่นฉลวยนั่นใช่เลยจำกันได้ ทุกท่านโชคดีในการวิ่งค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆ ก็คงเป็นหน้าที่ของฝ่ายเทคนิคนะคะ เป็นหน้าที่ของฝ่ายเทคนิคที่รอที่จะให้บัตรกับนักวิ่งเพื่อรับเหรียญ